ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเอ่อ วิธีการปิด แชทเฮด Messenger นะครับ ที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ที่เรากำลังตอนที่เรากำลังเล่นเกมอยู่เนี่ย ถ้าใครทัก Messenger เรามาเนี่ย มันจะเด้งขึ้นใช่ไหมครับ แล้วมันจะทำให้การเล่นเกมของเรากระตุกครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการปิด ไม่ให้มารบกวนในเวลาตอนที่เราเล่นเกมนะครับผม ก่อนอื่นให้เราไปที่ Messenger ครับ เข้าไปที่ Messenger ครับ ปึ๊บ อ่า มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ มุมบนเลยครับเนี่ย ที่มันเป็นรูปเราอะ กดไปเลยครับ ปึ๊บหนึ่ง นี่ <coughs> และทุกคนเลื่อนมานะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ครับผม แชทเฮด ให้ทุกคนปิดเลยนะครับ ปิดนี่ปึ๊บ มันก็จะไม่มารบกวนเราละ ตอนที่เวลาเราเราเล่นเกมนะครับ แล้ว ถ้าสมมุติว่าทุกคน เล่นเกมเสร็จแล้ว ทุกคนก็มาสามารถเปิด เปิดมันได้ใหม่นะครับ เปิดมาอย่างนี้ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ กลับมาเด้งเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม อันนี้ผมก็ขอแนะนำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ สวัสดีครับ